ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Way ก็เดี๋ยวมารีวิวร้อยยี่สิบห้าผมหน่อยจะขายทิ้งแล้ว พังนะตั้งแต่ทริปนั่นน่ะ ไอที่ช่องช่องตากล้องใช่ไหม
ใช่ช่องพีแรกอะทุกคนไปดูได้นะ
ดูอะไรก็มีอะไรบ้างมาดูเลยเชี่ยน็อตท่อหายอะ <laughs> มีท่อนี่ดูน้ำเข้าจริงๆเนี่ย
เออน้ำ
ตั้งแต่การแบบที่ผมไม่เคยไม่เคยรื้อดูเลยนะ
อันนี้น้ำ อันนี้น้ำยังคาอยู่เนี่ย
อืม ช่างมันนะเราขายทิ้งแล้วเราไปทำนู่นเดี๋ยวเราไปทำดีมเชงกัน
อันนี้ทำดีมครับ
เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้านู้นนะ ก็มีชุดหน้า ชุดหน้าเป็นชุดร้อยยี่ห้าเดิมศูนย์นะ
อืม
กึ่งแล้วก็มี
ปั๊มนิชิน
นี่ไม่ใช่มันเป็นปั๊มเดิมร้อยสิบ
อ๋อ
แปลง แล้วก็กึ่งกึ่งลูกวิชินนั่นแหละ เสียลิขสิทธิ์ป่ะไม่รู้
อ๋อคือลูกพิชิน <laughs> ติดลิขสิทธิ์นะเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วมีน็อตนาคม เป็นบางจุดครับถอดทิ้งไว้หมดแล้ว น็อตนาคมนะเสียดายเหมือนกันนะ ขายราคาหมื่นหมื่นกว่าบาท มันจำเป็นช่วงนี้แล้วก็มีจาน เดิมศูนย์เจาะล้อเป็นล้อโยโก คู่ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบพันนะโยโก โยโกตัวใหม่ไม่ค่อยแพงละไม่ค่อยแข็งด้วยเพราะว่าชุดสี่มันชุดสี่มันทำเองนะ
อืม
ได้หมดแล้วเนี่ย
จุดสี
ก็เดี๋ยวปล่อยให้คนอุทัยที่อุทัยไปดูแลต่อ ส่วนเบาะก็
หุ้มใหม่ใช่ไหม
ใช่เบาะเดิม
ยังใหม่อยู่เลยอะ
เบาะเดิมฝั่งหุ้ม ก็เหมือนเอกนาทองก๊อปอะ โดนลิขสิทธิ์ป่ะไม่รู้
<laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วทำขนาดเนี้ย
ใช่ โช้คเป็นโช้ค แกสซี่ แกสซี่ตัวแข่งครับปรับ rebound ได้ เนิร์ดๆเลย
อืม
ของแท้นะประมาณราคาอยู่ประมาณสามพันห้านะ ส่วนเครื่องก็สเต็ปก็จะเป็น ห้าหกไม่ชักครับ คาบู เป็นโปรแท้
ขบูเอ็นโป นี่ครับเห็นเป้าไม่รู้นะ เห็นอยู่แหละ
ก็คันนี้ไม่ทันยังไม่ทันท่านทำคลิปเลย ขายทิ้งแล้วไอ้สัส
<laughs> ไปแล้วไปไวเกิน
ขายทิ้งแล้วเดี๋ยวเรามาทำรถเชงดีกว่ารถเชงยอดวิวน่าจะสูงกว่านะ เพราะเหมือนคัน
นี่ทำบอดี้ดีม
อืม
รอชมเลยทุกคน
อันนู้นเดี๋ยวทำคลิปหน้าให้ดูแต่ห้าสามแล้วละห้าสามท่านล่างเดิมหมก ก็เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแต่จะปกติเขารีวิวต้องมีเสียงท่อใช่ไหม
ใช่
เราสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติด
<laughs> อันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทนี่ น้ำตรงไหนจะทะลักออกมา
สเตอร์สเตอร์ ชุดดุมก็เป็นดุมเดิมแท้หมดนะครับ ไอ้มีนี่มีดุมสเตอร์แท้เจาะแล้วก็ เบอร์เบอร์อะไรวะเบอร์อยู่ไหนวะ เออ เออช่างแม่งมันเถอะทุกคน ก็อะไรใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ถ่ายไปดูเฉย ถ่ายไปดูเฉยสงสาร แทบไม่ได้ออกช่องเลยคันเนี้ย
ใช่ได้ออกทริปแค่ทริปเดียวเองมั้ง
ทริปนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยแต่ติดแต่แต่แต่ติดช่องตากล้องไง
เออ ใช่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 เอ้ยมีสองทริปดิที่ที่อยู่อะ
อืม
ที่เห็นอยู่ก็มีทริปนั่นแหละน้ำตกของร้านน่ะ
ยังไม่ทันได้ออกช่องยังไม่ทันได้ขี่เลย
แล้วก็มี แล้วก็มีทริปเลดี้อ่ะนั่นแหละเฮ้ยเลดี้ไม่ใช่ดิเลดี้เอาอีกคันหนึ่งไป
อืมถ้าใครไปใครไปทริปคลองลานมารู้เลยว่าลุยน้ำแน่นอน
รู้เลย ใช่ลองไปดูได้นะ <laughs>
น็อกน็อกครับ ก็เดี๋ยวแปะคลิปนั้นไว้ให้ช่องตากล้อง
ยังสุดแต่บอกเลย
น่าสงสาร แต่เหมือนมาอำลามันนะทุกคน
อืม
เอาคลิปอำลามันว่า เหมือนช่องช่องช่องตัวเองไม่ได้ลงเลยเอาจริงๆอะ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมนู่นกันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวใครลองโหวตดูเอาชุดสีสีอะไรดีสปอนเซอร์ต้องเข้านะไม่ต้องเข้าหรอกซื้อเองดีกว่า
สีเหลืองดีกว่า
สีเหลืองมันโกนิว
อ๋อ งั้นสีนี่แล้วกัน
เทา
หืม
สีเทาไหมเทาอะไรทอง
ตามสไตล์แกอะมืดมืดดุดุ
สีเทาอะสีเทาได้สีเทา
ขึมขึมสุขุมสุขุมหน่อยอะเออ
อืมสีเทาอะไรม่วงก็ ลองคอมเมนต์กันดูครับว่าจะทำสีเอาชุดสีสีอะไรดี
อืมช่วยกันโหวตหน่อยช่วยกันโหวตหน่อย
อ่าชอบดูแต่ล้ออะไรเป็นสีม่วงเนี่ยผมว่า
เอาใจแบบเอาใจวัยรุ่นหน่อย
work แล้วแต่เดี๋ยวชุดหน้าเปลี่ยนเป็นดำ ไม่มีอะไรแล้วล่ะคลิปนี้ก็ ลงให้หายคิดถึงแต่รถไปแล้ว
อำลาลูกรัก
ไปอีกแล้ว
อำลาลูกรัก
ไอ้คลิปไอ้ร้อยสิบคันนั้นก็ แอล อี ดี นั่นก็ขายก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนกันนะมันไม่มีเวลา โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ให้ตากล้องถ่าย insert ให้ดูแล้วกันแล้วก็มันไปแล้วคลิปสุดท้ายคลิปแรกและคลิปสุดท้าย
โอเค ผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะไปแล้ววันนี้
โอเคทุกคนบ๊ายบาย